เรื่องดีๆมีมาเล่า คลิปนี้ขอนำเสนอ นิทานจากวรรณคดีไทยเรื่องไชยเชษฐ์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเมืองหนึ่งชื่อว่าเวสาลี ซึ่งมีท้าวอภัยนุราชเป็นผู้ครองเมือง พระองค์ทรงมีพระธิดาหนึ่งองค์พระนามว่า นางจำปาทอง เพราะเมื่อตอนที่นางประสูตินั้น เมื่อนางร้องไห้ก็จะมีดอกจำปาทองร่วงออกมาจากปากของนาง ครั้นนางจำปาทองเจริญวัยขึ้น นางได้นำไข่จระเข้จากสระในสวนมาฟักจนเป็นตัว และเลี้ยงจระเข้ไว้ในวัง ครั้นจระเข้เติบใหญ่ขึ้น ก็ดุร้ายตามวิสัยของมัน มันเที่ยวไล่กัดชาวเมือง จนชาวเมืองเดือดร้อนไปทั่ว ท้าวอภัยนุราชทรงขัดเคืองยิ่งนัก จึงขับไล่นางจำปาทองออกจากเมืองเวสาลี นางแมว ซึ่งเป็นแมวที่นางจำปาทองเลี้ยงไว้ ได้ติดตามนางไปด้วย นางจำปาทองกับนางแมวเดินซัดเซพเนจรอยู่ในป่า และแล้วก็ได้พบกับยักษ์ตนหนึ่งชื่อนนทยักษ์ ซึ่งกำลังจะไปเฝ้าท้าวสิงหน นางจำปาทองตกใจมาก จึงวิ่งหนีไปพบกับพระฤาษี และพระฤาษีก็ช่วยนางไว้ นางจำปาทองกับนางแมวจึงขออยู่รับใช้พระฤาษี กล่าวถึงท้าวสิงหน เป็นยักษ์ครองเมืองสิงหน พระองค์ไม่มีทั้งโอรสและธิดา คืนหนึ่ง ท้าวสิงหนบรรทมหลับและทรงพระสุบินว่า มียักษ์ตนหนึ่งมาจากป่า นำดอกจำปามาถวาย ดอกจำปามีสีเหลืองเหมือนดั่งทองคำงามยิ่งนัก ท้าวสิงหนจึงทรงให้โหรทำนายพระสุบิน โหรทำนายว่าท้าวสิงหนจะได้พระธิดา และในวันนั้นเอง นนทยักษ์ก็ได้เข้าเฝ้าท้าวสิงหนและทูลว่า ตนได้พบหญิงสาวนางหนึ่งอาศัยอยู่กับพระฤาษีที่ในป่า ท้าวสิงหนจึงเสด็จไปหาพระฤาษีและได้พบกับนางจำปาทอง พระองค์จึงได้เอ่ยปากขอนางจำปาทองมาเป็นธิดา ซึ่งพระฤาษีก็ยกให้ และท้าวสิงหนก็ได้ประทานนามนางจำปาทองว่านางสุวินชา กล่าวถึงพระไชยเชษฐ์ซึ่งเป็นโอรสของเจ้าเมืองเหมัน พระไชยเชษฐ์มีพระสนมอยู่เจ็ดคน วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสป่าและหลงทางเข้าไปในสวนเมืองสิงหน นางสุวินชามาเที่ยวชมสวนและได้พบกับพระไชยเชษฐ์ นางจึงนำความทูลให้ท้าวสิงหนทราบ ท้าวสิงหนมีรับสั่งให้พระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้า และเมื่อพระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้าจึงทูลขอรับราชการในเมืองสิงหน ต่อมามีข้าศึกยกทัพมาตีเมืองสิงหน พระไชยเชษฐ์อาสาสู้ศึกจนชนะ ท้าวสิงหนจึงทรงยกนางสุวินชาให้เป็นชายาพระไชยเชษฐ์ พระไชยเชษฐ์จึงพานางสุวินชากลับเมืองเหมัน ไม่มาอยู่เมืองเหมัน นางสนมทั้งเจ็ดคนก็เกิดความริษยานางสุวินชาที่พระไชยเชษฐ์รักนางสุวินชามากกว่า ครั้นนางสุวินชาทรงครรภ์จวนจะถึงกำหนดคลอด นางสนมทั้งเจ็ดคนก็ออกอุบายว่ามีช้างเผือกอยู่ในป่า พระไชยเชษฐ์จึงออกไปคล้องช้างเผือก ฝ่ายนางสุวินชาคลอดลูกเป็นกุมาร มีศรกับพระขรรค์ติดตัวมาด้วย แต่นางสนมทั้งเจ็ดได้นำพระกุมารใส่หีบแล้วไปฝังไว้ที่ใต้ต้นไทรในป่า และนำท่อนไม้มาไว้แทน เมื่อพระไชยเชษฐ์เสด็จกลับจากคล้องช้างเผือก นางสนมทั้งเจ็ดก็ทูลว่านางสุวินชาคลอดลูกเป็นท่อนไม้ พระไชยเชษฐ์จึงขับไล่นางสุวินชาออกจากเมือง แต่ขณะที่นางสุวินชาคลอดกุมารนั้น นางแมวแอบเห็นการกระทำของนางสนมทั้งเจ็ดคน จึงพานางสุวินชาไปขุดหีบที่ใต้ต้นไทร แล้วทั้งสองก็พาพระกุมารกลับไปยังเมืองสิงหน ซึ่งท้าวสิงหนยินดีเป็นยิ่งนักที่พระธิดาของพระองค์ได้ประสูติพระกุมาร พระองค์ได้ตั้งพระนามพระกุมารว่าพระนารายณ์ทิเบศร การต่อมาพระไชยเชษฐ์ทรงรู้ความจริงว่านางสุวินชาถูกใส่ร้าย พระองค์จึงออกติดตามนางสุวินชาไปยังเมืองสิงหน และในระหว่างทาง พระองค์ได้พบกับพระนารายณ์ทิเบศรซึ่งกำลังประพาสป่ากับพระพี่เลี้ยง พระไชยเชษฐ์เห็นพระนารายณ์ทิเบศรเป็นเด็กน่ารัก มีหน้าตาคล้ายกับพระองค์ ก็มั่นใจว่าเป็นพระโอรส จึงเข้าไปขออุ้มและเอาขนมนมเนยให้ ส่วนพระนารายณ์ทิเบศรนั้นโกรธว่าเป็นคนแปลกหน้า จึงไม่ให้จับต้องและไม่ยอมเสวยขนม พระนารายณ์ทิเบศรโกรธพระไชยเชษฐ์ที่มาจับต้องตัวและจับหัวของพระพี่เลี้ยงของตน จึงใช้ศรธนูหมายจะฆ่าให้ตาย แต่ธนูที่ยิงออกไปนั้นกลับกลายเป็นดอกไม้กระจายเต็มพื้นดิน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้พระไชยเชษฐ์เกิดความประหลาดใจยิ่งนัก พระองค์จึงอธิษฐานจิตว่าถ้ากุมารองค์นี้เป็นลูกของตนที่เกิดกับนางสุวินชา ขอให้ธนูที่ยิงออกไปนั้นกลายเป็นอาหาร และพระไชยเชษฐ์ก็แผลงศรออกไป ทันใดนั้นศรธนูที่ยิงออกไปก็กลายเป็นอาหารมากมายเต็มพื้น จึงทำให้พระไชยเชษฐ์มั่นใจเป็นแน่แท้ว่าเป็นบุตรของตนจริง พระไชยเชษฐ์ทรงไต่ถามพระนารายณ์ทิเบศเกี่ยวกับพระมารดา พระทรงจำแหวนที่พระนารายณ์ทิเบศสวมได้ พระนารายณ์ทิเบศบอกว่านางสุวินชาเป็นแม่และท้าวสิงหนเป็นพ่อ เมื่อได้ฟังดังนั้น พระไชยเชษฐ์จึงทรงเล่าเรื่องทั้งหมดให้พระนารายณ์ทิเบศฟัง ทั้งสองจึงทราบว่าเป็นพ่อลูกกัน พระนารายณ์ทิเบศจึงพาพระไชยเชษฐ์เข้าเฝ้าท้าวสิงหน และเมื่อเข้าเฝ้าท้าวสิงหน พระไชยเชษฐ์ก็ทูลว่าพระองค์มาตามพระชายาและพระโอรสของพระองค์กลับไปยังบ้านเมือง ซึ่งท้าวสิงหนก็ทรงอนุญาต แต่นางสุวินชายังโกรธพระไชยเชษฐ์ที่ขับไล่นางออกจากเมือง นางจึงไม่ยอมยกโทษให้ง่ายๆ พระนารายณ์ทิเบศผู้เป็นลูกจึงได้อ้อนวอนขอให้นางสุวินชายกโทษให้พ่อ และนางสุวินชาก็ยอมยกโทษให้ และทั้งสามก็เดินทางกลับไปยังเมืองเหมันซึ่งเป็นเมืองของพระไชยเชษฐ์ และนับตั้งแต่นั้นมาสามคนพ่อแม่ลูกจึงอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข